49 49 ต้องบอกว่าเป็นเลขที่ยังถกเถียงกันอยู่ในวงการนะครับเลขศาสตร์แต่ส่วนตัวนั้นผมมองว่าเลข 4 นั้นเป็นเลขที่ดีในเรื่องของการค้าการขายการพูดการเจรจาที่ดีนะครับและเลข 9 ถ้าคุณค้าขายดีและมีคุณธรรมด้วยมีการเจรจาที่พูดไปด้วยความเหตุมีผลมีความเป็นคุณธรรมสูงสุดเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองดังนั้น 49 ในความเห็นผมนะผมยังถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างดีนะไม่ได้เสียหายอะไรไม่น่ากลัวนะครับเป็นเลขที่ควรใช้ในชีวิตประจำวัน ถัดมาครับเลข 50 อันนี้ต้องบอกว่าในวงการโหราศาสตร์นั้นเมื่อเห็นเลข0เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ แต่ส่วนตัวนะครับในความเห็นผมนั้นเลข 50 เป็นเลขที่เป็นมงคลครับเพราะว่าเป็นเลขแห่งพระพรหม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวผมนะ เลข 50 เนี่ยเป็นเลขของพระพรหมเพราะเลข 5 เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของครูบาอาจารย์และเลข 0 เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโลกฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มีความเหนือโลกเนี่ยก็คือคนที่สร้างโลกก็คือพระพรหม และเลขนี้เป็นเลขส่วนตัวที่ผมชอบมาก เป็นเลขของพระพรหมหรือครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่นะในสายของทุกคนถ้าเกิดมีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือเนี่ยเลขนี้ก็ถือเป็นเลขที่ดีและยังเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจต่างประเทศด้วยนะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เวลาผมใช้เลข 50 เนี่ยผมก็มักจะไปนะครับสอนนะ ในต่างประเทศนะไพ่พรหมญาณตอนนี้ก็ไปทั่วโลกและทั่วประเทศแล้วก็เป็นเลขที่เกี่ยวพันกับพระพรหมนั่นเอง ความเชื่อส่วนบุคคลนะใครไม่เห็นด้วยอย่าเถียงกัน ถัดมาครับเลข 51 นะฮะอันนี้ถือเป็นเลขที่ดีครับเพราะเป็นส่วนกลับของ 15 นะครับ เลขนี้ก็ถือว่ามีบุญบารมีมีบารมีและความสำเร็จที่เกิดจากสติปัญญาและผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนั่นเองถือเป็นเลขที่ดี